ถือกล้องเลย
ถือทำไม
ครับตามถนัดเลยครับผม ตัวนี้เป็นตัว เครื่อง 1,400ครับเป็น
อันนี้
1.4 ของโซนนี้เขาจะ 1.4 หมดครับผม
ครับ
แล้วก็มีทั้ง5ประตู4ประตูทั้ง5ประตู4ประตูก็จะเหมือนกัน body เหมือนกันข้างในเลยนี่คือตัวท็อปสุดตัว LTZ
มีรุ่นไอ้นั่นเหมือนกันโทรศัพท์
แม่นครับโทรศัพท์เหมือนกันครับผมโทรศัพท์เหมือนกัน เชื่อมต่อโทรศัพท์เหมือนกัน
มีแค่รุ่นท็อปใช่ไหมครับที่เป็น
มีรุ่นท็อปรุ่นเดียว
อ๋อ
ครับมีรุ่นท็อปรุ่นเดียว ก็ airbag คู่ถุงลมนิรภัยคู่ระบบเบรก ABS ครับ ข้างในก็จะเป็น two-tone เหมือนกันแต่ว่าถ้าเป็นตัว ปรับได้ครับผมโยกปรับได้ครับติดท้ายโยก ครับ อันนี้สามารถเล่นได้ทั้ง2เกียร์ ทั้งเกียร์ automatic กับเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual
เป็นแมนนวลนี่คือปรับตรงบวกลบนี่
ครับผม ใช่ครับเราผ่านมาที่ M ครับผมผ่านมา M ผ่านมา M นะครับผ่านมา M เห็นไหมตอนนี้แปลว่าเราขับอยู่ที่เกียร์ 4ครับแล้วก็กดบวกลบปกติธรรมดาครับอันนี้เห็นไหมทดลงมาเกียร์หนึ่ง เป็นเกียร์ที่3ครับเราอยากเล่นแบบเกียร์ manual
เอาไว้แซงไว้อะไร
ครับผมใช่ครับผมใช่ automatic มันก็ทำงานตามอันนี้ของมัน ตัวนี้เป็น automatic 6 speed ครับ
เครื่อง1,400ใช่ไหมคะเนี่ย
1.4 ครับ
1,400
เครื่อง 1,400ครับ
เออ 1,400แล้ว น้ำมันนี้เติมเต็มถังประมาณเท่าไหร่คะ
เต็มถังก็อยู่ประมาณพัน ต้นๆครับผม
พันกี่ลิตร
มันแล้วแต่ครับตอนนี้คือมันสามารถเติม E20 ได้ถ้าจริงๆในปั๊มตอนนี้ก็คือปกติพวกผมก็เติม
อืม
E20 ได้ครับผมครับเติมน้ำมัน E20 แล้วก็เครื่องยนต์สามารถรองรับ E85 ได้ ครับตอนนี้ผมก็เติม E20 มาเหมือนกันครับเฉลี่ยก็อยู่ประมาณถ้าเป็นโซนิกก็อยู่ประมาณ14ครับ13-14 กิโลลิตรครับตัวเฉลี่ยความเร็วก็ไม่เกิน100ครับผมครับตัวเฉลี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ของโซนิกครับผม ความเร็วที่อยู่ประมาณ100ครับผม
ปรับ ประหยัดน้ำมันหรือเปล่าเนาะถ้าวิ่งทางไกล
เขาวิ่งทางไกลถามว่าประหยัดน้ำมันไหมก็ถามว่าก็ถือว่าประหยัดครับหนึ่งในตัว body ของมันด้วยครับไม่ถือว่ารถใหญ่ กับน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับผมแล้วแรงม้าแรงบิดมันก็ได้ครับแรงม้าของมันอยู่ที่100แรงม้าครับแรงบิดมันจะสูงหน่อยรถยุโรปจะ เน้นเรื่องแรงบิดแรงบิดดีก็คือการออกตัวดีการ speed ตัวดีครับรถจะได้เปรียบกว่าตัวคนอื่น มีแรงม้าก็เข้ามาช่วยคือเวลาเราวิ่งทางไกลครับผมถ้าเทียบกับบางยี่ห้อที่ ซีซีเขาเยอะกว่าเราก็คือ 1,500 ซีซีแต่แรงม้าเขาอยู่ประมาณแค่104แรงม้าก็สูงกว่าของเราแค่4แรงม้าแค่นั้นเองครับถ้าถามว่าประหยัดก็ถือว่าประหยัดน้ำมันครับ แต่ของเราลดได้ตรงแรงบิดแรงม้าอาจจะน้อยกว่าเขาแต่ว่าเพราะเราเป็นแค่1,400ถ้าเทียบ1,400ด้วยกันเนี่ยของเรามันจะชนะเขาอยู่แล้ว ครับในเรื่องของแรงบิดแรงม้าครับผม ก็ซีซีก็จะมี1,400ก็จะมีไม่กี่ยี่ห้อแค่นั้นเองครับนอกนั้นก็จะเป็น1,500หมด แต่แรงม้าของเขาแรงบิดของเขาจะต่ำกว่าเราแต่แรงม้าจะได้เยอะกว่าเราแค่4แรงม้าแค่นั้นเอง
แล้วสี่ประตู สี่ประตูนี่มีทั้งสองระบบหรือเปล่าคะ
สี่ประตูเหมือนกันครับ
รุ่นท็อปอ่ะ
เหมือนกันครับผมครับเหมือนกันครับทุกรุ่นของผมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ตัว เป็น automatic ของ automatic ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเกียร์ manual เหมือนกันหมดครับสามารถเล่น manual ได้เหมือนกันหมดครับสามารถปรับเข้าโหมด
อืม
manual ได้ครับ ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ของเชฟโรเลตครับ
อ๋อ
โซนิคคูดอย่างนี้ครับ มีเหมือนกันหมดครับเทเวเซอร์ก็มีเหมือนกันหมด แต่ว่าจะเล่น
อืม
ต่างระบบกันแค่นั้นเองครับของเทเวเซอร์ก็จะเล่นผลักมาแล้วก็กดขึ้นกดลงแต่ตัวของโซนิคเองจะเล่นระบบกดครับ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ครับผมเชื่อมต่อโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้สามารถพูดคุยในตัวรถได้ครับผม
โดยเมมเบอร์เข้าไปที่เครื่องเล่นใช่ไหม
ใช่ครับผมครับ เมมเบอร์ได้ประมาณ10หมายเลขครับ ประมาณ10หมายเลขเพราะเราเมมเบอร์ในตัวหลักๆนะครับเพราะงั้นเราต้องลบใหม่เราต้องนี่ใหม่แต่ถ้าเกิดสมมติว่าในการที่จะโทรเข้าก็เหมือนทั่วไปเราไม่ต้องรับสายเราสามารถกดรับในตัว รถได้เลยครับผม
กดตรงนี้ป่ะ
ครับผมตัวนี้ก็ได้ครับผมเราก็ตัวที่มือได้ครับผม
ต่อสายเข้า อ๋อ
สามารถปรับตัวที่ตัว switch control ที่มือได้ที่พวงมาลัยได้ครับผม ครับตัวนี้ก็ปรับมาด้านขวาละปกติตัวแรกแรกๆของเราจะเป็นอยู่ฝั่งซ้ายถ้าเป็นไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับตัวนี้ปรับเอาตัว เข้ากับคนไทยได้แต่ก่อนมันจะเป็นยุโรปหน่อยนิดนึงก็คือฝั่ง
อยู่ฝั่งนี้
ใช่ครับผมครับ
มันโปรตอน
ใช่ครับผม แต่ตอนนี้ก็คือปรับมา เหมือนให้คนไทยเข้ากับคนไทยแล้ว
ทีนี้เราถนัดโปรตอนนะสิมันจะไป
ครับใช่ครับผม เพราะโปรตอนก็อยู่ซ้ายเหมือนกันครับยุโรปจะอยู่ซ้ายหมดครับแต่ตอนนี้ก็คือก็เอาบางอย่างของญี่ปุ่นเข้ามาของรถญี่ปุ่นเข้ามาเพื่อที่จะให้กับเข้ากับคนไทยครับเพราะเราใช้ส่วนมากเราจะถนัดด้านขวามือ
ใช่
ครับ
ไฟรถนี่มันมีแบบ auto ไหมครับ ที่ดูในเว็บมัน
ไม่มีครับ
ที่ดูของนอกมันเป็นปรับ auto
ออโต้อ๋อของไทยเราจะไม่มีครับออโต้ก็จะมีตัวเดียวก็คืออยู่ที่
ปิด auto
Cruze ครับเชฟโรเลต Cruze ตัวนั้นจะเป็นออโต้ครับระบบรีดปัดน้ำฝนระบบไฟจะเป็นออโต้ก็คือเข้าสภาวะ มีความมืดหรือความชื้นของตัวรถมีน้ำอย่างนี้ครับระบบจะทำงานเองโดยอัตโนมัติครับแต่โซนิกเราจะไม่มีตัวนี้ครับยัง manual ยังใช้มืออยู่ครับ
แต่โซนต่างประเทศก็มี
ครับ แต่ลดสเปคลงมา <laughs> เพื่อราคาเมืองไทยครับ
ครับ
อาจจะครับถ้าเทียบจริงๆอ่ะราคาตัวรถ รุ่นต่อรุ่นออปชันต่อออปชันถือว่าราคาไม่ถือว่าสูงมากครับเพราะตัวนี้มันก็ถือว่า ราคาไม่ถึงหลักเจ็ดนะครับ
เป็นหนึ่งเพลงที่ดีเจกับอ้นชอบมากๆเลยทีเดียวนะ
ระบบ
ตัวห้าประตูนี่
ครับกับเพลงนี้กับเพลงที่มีชื่อว่าหนึ่งคำที่รอ
มีลำโพงสี่
ครับซี
ตัว
นะหนึ่งเพลงนี้จากนัทสดาธรนะครับ
ลำโพงครับ
แล้วเก๋งนะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ด้วยกับเพลง
เหมือน
หรือเปล่า
นับดาวจากปีเตอร์คอป
ตัวไหนฮะ
รถ
นั่นเองครับ
สี่ประตู
สี่ประตู
เหมือนกันครับไม่ต่าง
เดินทางมาในช่วงเวลานี้
นึกว่าจะมีข้างหลังด้วย
อ๋อไม่ครับ
12:39 นาทีบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆนะครับ
เหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีเหมือนว่าเราอยากติดเพิ่มก็ได้ครับแต่ว่าจะมีตัวเหมือนมีบล็อกมาให้
เกี่ยวกับประวัติวันวิสาขบูชามาฝากผู้ฟังกันฉะนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยดีกว่าเอาเป็นช่วง Online Story ในช่วงนี้เลยแล้วกัน
ท้ายรถ
แต่ที่เก็บของใช่แต่เก็บของจะกว้าง
นะครับ กับ Online Story ในวันพิเศษวันนี้
กว้างกว่า
จะกว้างกว่าเยอะครับ
วิสาขบูชาครับ
ตัวแฮชแบ็ก5ประตูก็จะเป็น body ตัวสปอร์ตหน่อยนิดนึง ครับเน้นสปอร์ตหน่อยนิดนึงที่เก็บของอาจจะไม่เยอะไม่กว้างเท่าไหร่
จะมานั่งเล่าแบบละเอียดให้ได้ฟังกันเลยทีเดียวนะครับว่าวันวิสาขบูชาก็คือวันที่15ค่ำเดือน6ซึ่งวิสาขบูชา 2556 ตรงกับวันที่ 24 พฤษภาคม 2556 นะครับประวัติวันวิสาขบูชาความสำคัญวันวิสาขบูชา
ก็เชื่อมต่อตัว USB ตัวอะไรข้างใน
หมายถึงอะไรเรามีคำตอบมาฝากผู้ฟังกันด้วยนะ
ได้
มันมีที่เก็บสาย
โดยวัน
มีที่เสียบ
ให้ด้วย
วิสาขบูชาปี
ครับ
2556 ตรงกับวันศุกร์ที่
มีช่องเก็บสายไม่ต้องหนีบ
24 พฤษภาคมนะครับ
อ๋อครับอันนี้นี่ครับ
ในปีนี้นั้นนับเป็น
อ๋อครับถ้าอยากยื่นมา
อภิลัก
เสียบอยู่ด้านในก็ได้
ขิต
USB
การพิเศษนะครับคือเป็นปีที่ครบ 2,600 พุทธศตวรรษนะครับหรือว่า 2,600 ปีนั่นเองนะครับแห่งการอุบัติขึ้นของพระพุทธศาสนาและเชื่อว่าทุกคนรู้จักชื่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอย่างดีวันกับวันนี้กับวันวิสาขบูชานั่นเองแต่จะมีสักกี่คนที่ทราบถึงความเป็นมาแล้วก็ความสำคัญของวันวิสาขบูชาเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราไม่รอช้านะครับมาทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะครับโดยความหมายของวันวิสาขบูชาคือนะครับ
มันจะกว้างนะ
เป็นคำย่อมาจาก
ไหนนะครับ
กว้างมาก
วิสาขะตุรนมี
ตัวไหนตัว
ตัวนี้
บูชา แปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือน
ภายในนะครับหรือว่าวง
ภายใน
วิสาขะ
ภายในก็
ดังนั้นวิสาขบูชาจึงหมายถึง
ถ้าเทียบว่าผมก็ถือว่ากว้างครับผมก็ตัวใหญ่อยู่ผมก็ถือว่าอยู่
การบูชาในวันเพ็ญ
เบาะก็เราเห็นเรานั่งไหมเวลาเบาะเราก็ถือว่าเบาะกระชับนะ
นั่นเองนะครับ การกำหนดวันวิสาขบูชา
มันทำออกตัวเหมือนรถแข่งมาให้
ตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 6 ตามปฏิทิน
เวลาเราบิดตัวหรือรถเข้าบิดตัวอย่างนี้ มันกระชับตัวเราเอง
จันทรคติของไทยซึ่งมักจะตรงกับเดือนพฤษภาคมหรือมิถุนายน
ครับ นี่แต่โอเคเราไม่ได้ในเบาะหนังในจุดนี้เราเป็นเบาะไวนิลครับ
ตามค่ำปีใดปี
จริงๆน่าจะเป็นเบาะหนังเนาะ
ว่าคือ
มันทำความสะอาดยากไหมคะเนี่ย
ก็เลื่อน
ถ้า
ดูชุด
วันที่
ถามว่ามันจะง่ายกว่าตัวกำมะหยี่ตัวหนึ่งอยู่ครับ
15 ค่ำ กลางเดือน 7 หรือว่าราวเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามในบางปี
อันนี้กำมะหยี่ตัวหนึ่งอยู่ครับ แต่มันก็มีลูกค้าที่เพิ่นขอให้เราทางเราเน่ะเพิ่มเติมขึ้นมาให้เพิ่นติดให้ครับมันก็จะ
บางประเทศอาจกำหนดวันวิสาขบูชาไม่ตรงกับวันของไทยนะครับ
มีติดเบาะเหมือนโรงงานของเชฟโรเลตคูดนะครับ
เนื่องด้วยประเทศเหล่านั้นอยู่ในตำแหน่งที่ต่างไปจากประเทศไทย
ทางศูนย์เขามาติดให้อยู่ที่ศูนย์เลย ครับแต่เราจะมีค่าใช้จ่าย
ทำให้
มาครับ
วัน
หมาย
แต่ถาม
เวลา
ถึงเปลี่ยน
ว่าถ้าเทียบ
คลาดเคลื่อนไปตาม
เบาะเหรอคะ
ครับใช่ครับผม
เวลาของประเทศ
เปลี่ยนเป็นหนังอะเหรอ
เป็นหนังครับใช่ครับก็มีลูกค้าหนังตัวนี้จะเป็นหนังแท้ครับ
นะครับ โดยประวัติวันวิสาขบูชามีความสำคัญ
ที่เขามาติดให้
ของวันวิสาขบูชาด้วยกัน
แต่ว่าเราบางทีลูกค้าก็บางคนเขาก็ซื้อตัวหนังเทียมที่หุ้ม
3ประการก็คือเป็นวัน
เป็นแบบหุ้มมาก็มีเหมือนกันครับ
ประสูติ พระพุทธเจ้าเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะครับ
แต่ถามว่าค่ากำมะหยี่ตัวนี้กับกำมะหยี่ตัวหนึ่งตัวนี้จะทำความสะอาดง่ายกว่าครับเพราะว่าเวลาเรานั่งหรืออะไรก็ตามมันจะกระชับตัวเราเองครับมันจะไม่ทำให้เราลื่นครับ
อนุตตร สัมโพ ธิญาณนะครับ
ครับ เวลาเราบิดตัวบิดอะไรครับบางตัวมันเวลาเรานั่งอย่างนี้กำมะหยี่มัน
ก็ เป็นวันที่ พระพุทธเจ้านะครับ
จะลื่นตัว
เสด็จ
ใช่
ที่เบาะหนังเราเองอย่างนี้ครับเพราะมันเป็นสัมผัสกับเสื้อผ้า
ปรินิพพานนั่นเองนะถือว่าตรงกันนะครับ 3วันเลย
ครับ
ก็เลยทำให้นะครับเป็นวันที่มีความสำคัญมากๆแล้วก็เป็นวันที่มาตรงกันโดยมิได้นัดหมายซึ่งมันก็นัดไม่ได้ถูกไหมจะมาเกิดนะครับตรัสรู้แล้วก็ปรินิพพานนะครับในวันเดียวกันมันเป็นไปได้ยากนะฮะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวันสำคัญมากๆส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกอบพิธีในวันวิสาขะหรือว่ากิจกรรมในวัน
ก็
ตัว
วิสาขะต่างๆ
ไล่ตั้งแต่
ปุ่มข้างหน้านั่นอะไรฮะเซ็นเซอร์
นะครับ หลักธรรมสำคัญในวันวิสาขะที่ควรนำมา
เซ็นเซอร์เหรอปรับอุณหภูมิครับ
อุณหภูมิ
ปฏิบัติก็สามารถติดตามได้เหมือนกันใน
ครับปรับแล้วก็ปรับ
แอร์อัตโนมัติ
เว็บไซต์ต่างๆหรือว่าจะเข้าไปดูในเว็บไซต์ที่ต้นหยิบมาพูดให้ฟัง
ครับ ปรับ ระบบ ภายในความ
เป็น
อันนี้ข้างในครับผม
เรียกว่าเป็นเกริ่นก็ได้นะครับที่
ความร้อนครับผม
www.kapu.com นะครับหัวข้อไฮไลท์นั่นเองก็ฝากด้วยละกันขอให้พุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับ มีความฝักใฝ่นะครับในธรรมะกันเยอะๆแล้วกันนะครับจะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่จิตใจแล้วก็ทำให้
ก็ด้านหน้าก็จะเป็น
ตัวเองและคนในสังคมคนรอบข้างนะครับมีแต่ความสุขไปด้วยเพราะ
ระบบไฟก็บางทีลูกค้าก็ถามเหมือนกันครับว่าทำไมไม่มีตัว
ช่องวางของ
ว่าถ้าเรามีธรรมะ
ที่วางของครับ
เรามีความสุขคนที่อยู่รอบข้างของเรา
โทรศัพท์ได้
ครับโทรศัพท์ได้ครับผมที่เก็บของสัมภาระ
ก็จะมีความสุขตามไปด้วย วันนี้มีเจ๊อ้อมมีเจ๊ต้นนะครับแล้วก็เพื่อนออฟนะฮะคุณแม่นะครับแล้วก็เจ้านายของเรา
เพิ่มเติมขึ้นมาอีกครับ
ถุงลมนี่อยู
ด้วยคุณไพบูลย์ สุวัฒน์ก็ไปร่วมรำวง
่แต่เฉพาะคนขับเหรอคะ
ด้วยนั่นเองนะครับในช่วงเช้าและก็หวังว่าผู้ฟังนะครับหลายๆท่านคงจะได้ไปทำบุญตักบาตร
ไหนไหมครับตัวนี้แอร์แบ็กคู่ครับ ผู้โดยสารก็มีเหมือนกัน แอร์แบ็กคู่ครับ
มัน
นะครับ
ถุงลม
จะออกมาตรงไหนคะเนี่ย
ฟังธรรมรับศีลกันมาแล้วนั่นเองในช่วงเช้าก็ขอให้มีความสุขมากช่วงเย็นก็อย่าลืม
ครับผมมันจะมีตัว อยู่ด้านในครับ ตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านในครับ
ไม่หมายถึงตัวที
นะครับไปเวียนเทียนแล้วก็ไปฟัง่เทศน์ฟังธรรม
จะออกมาก็คืออยู่ตรงขอบนั่นเหรอ
อีกรอบด้วยแล้วกันนะครับเชิญได้เลย
ครับมันคือจะอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โห
นะฮะทุกวัดใกล้บ้านคุณนะครับ
ผมอยู่ มันจะอยู่ครับ มันจะเป็นตัวจุดลำตัวแตกเหมือนอย่างนี้ครับ
เลื่อมใสวัดใดหรือว่าวัดใดอยู่ใกล้บ้านก็ไปนะฮะ
มันก็อยู่ตรงนี้ครับมัน ตัวขอบตัวนี้ออกมาครับผม
ร่วมทำกันนะครับมีประสบการณ์ทาง
ครับ คือมันจะไม่เห็นรอยครับผม
พระพุทธศาสนาในวันนี้ กับวันวิสาข ไม่ใช่นะครับเอาเรื่องราวดีๆมาฝากกันครับกับ Online Story ในช่วง
เพราะมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าครับด้านหน้า จับด้านหน้า ฝั่งด้านหน้าครับตัวด้านข้างตัวเซ็นเซอร์จับเมื่อมีการชนแรงๆขึ้นมาเข้ามาตรงที่คัสซีครับระบบ ตัวถุงลมนิรภัยจะทำงานครับ
ชนแรงประมาณความเร็วเท่าไหร่ มาก
ตัวนี้มันขึ้น
40 60
มันขึ้นอยู่กับความเสียหาย
อืม
ขึ้นอยู่กับความเสียหายดีกว่าครับเพราะว่าความบางทีความเร็วถ้ามันไม่เสียหายเยอะเซ็นเซอร์มันก็ไม่ทำงาน ครับเพราะว่ามันถ้ามีการกระแทกจากด้านหน้ากับตรงด้านข้างนี้เข้ามาครับผมเซ็นเซอร์มันจะทำงานเพราะมันจะมีเซ็นเซอร์ตัวจับอยู่แล้วครับกระแทกแรงๆเข้ามาอย่างนี้ครับถุงลมที่จะทำงาน แต่ถ้าเกิดบางทีนะเราเร็วอยู่แต่ว่าความแรงมันไม่รถเสียหายไม่เยอะครับถุงลมก็ไม่ทำงาน
มันต้องเอาประเภทแรง
บางทีถ้าบอกว่าถุง <laughs> ถ้าบางทีถ้าผมตอบว่าถุงลมมันทำงานเวลามันมีการความเร็วน่ะบางทีรถไม่เสียหายแรงเนี่ย ถุงลมมันทำงานก็ ไม่มันก็ไม่ทำงานครับ
ไม่คุ้มอะเนาะแบบมัน
เพราะลูกหนึ่งก็เวลา เกมแต่ละครั้งครับผม
นั่นไฮโซลิกเนี่ย
ตัวนี้โซนิกไงครับตัวนี้4 ประตู แต่งครับมีสเกิร์ตรอบคันครับ
ของแท้ของเขาเลยหรือเปล่า
มันมีหลายรุ่นผมเรียนแนะนำดีกว่าชุดแต่งตอนนี้มีหลายรุ่นมากครับ
ชุดแต่ง
มันมีหลายแบบไม่ใช่หลายรุ่นมันมีหลายแบบ ครับบางคนอยากได้แบบ มันมีแบบ ที่เป็นแบบแข็งก็มีแบบเรียบๆง่ายๆก็มีครับตัวสเกิร์ต เพราะว่าถ้าถามว่าแท้ไหมมันผมก็ตอบไม่ได้ว่าแท้เพราะว่าตอนนี้มันมีเยอะมากครับมันมีออกมาหลายแบบมาก ครับเพราะชุดแต่งจริงๆอ่ะ มันก็เป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกมันก็แล้วแต่บางยี่ห้อครับผมบางยี่ห้อก็จะเป็นตัวไฟเบอร์กลาส บางยี่ห้อก็จะเป็นตัวพลาสติก อ่ะครับ ตอนนี้สนใจเป็นตัว5ประตู4ประตูครับ
ชอบสีมาก
สีดานกว่านะครับ
สี่ประตูนี่รู้สึก
นั่นไงแม่วีโอ ท้ายมันเป็นไง วีโอนี่เล็กกว่าตัวนี้ป่ะครับข้างใน
เล็กกว่าเยอะครับไม่เล็กกว่า
โอ้ยก็ดูรูปทรงมาหน่อยดิลูก เล็กกว่าตั้งเยอะ
ครับเครื่อง 1,200
1,200
เล็กกว่าเยอะครับ
อันนี้เหมือนจะกว้าง
ครับเล็กกว่าเยอะแล้วก็ระบบ safety ระบบความปลอดภัยแล้วก็ วัสดุจะต่างกันครับ วัสดุ และที่ทุกอย่างที่อันนี้จริงๆเนี่ยก็จะรู้กันอยู่ครับว่า วัสดุมันจะไม่เป็นไฟเบอร์พลาสติกอัดฉีดแท้นะครับ มันจะเป็นไม้อัดนะครับ แล้วก็ ที่เขารู้จริงๆเขาจะรู้อยู่ครับก็เราไม่ได้มองไงที่เหมือนตัวแต่ก่อนนะที่เป็นตัวหลังคาแต่ก่อนครับ
บางทีพวกคอนโซลหน้าก็เป็นไม้อัดเหมือนกัน
ครับใช่ครับ
เคยเห็นอยู่ต้นแบบ
ครับ
ตอนไปรื้อทำเครื่องเสียง
ครับแต่ก่อน แรกๆอ่ะตัว Honda ถ้าผมจำไม่ผิดหลังคานี่มันจะเป็นเหมือน มันเหมือนไม่อัดเลยครับ อัดเลยครับ ตอนเราไม่นี่เราไม่รู้หรอกครับตอนยังไม่เกิดเราไม่รู้เหมือนที่ว่าเราลื้อนะ มันเป็นไม่อัดแล้วนะครับ
ถ้าไม่รื้อก็ไม่รู้
สี่ประตูนี่หลังคาจะสูงกว่านี้ใช่ไหม
body อยู่ครับผม
ใช่
อ่า ตัว
สูงกว่ากว้างกว่าหรือเปล่า
ถ้าดูมันจะกว้างกว่าครับเพราะว่าดูข้างหลังครับผมมันจะกว้างกว่าลองนั่งดูก็ได้ครับเดี๋ยวผม
แล้วก็ลึกเต็มห้อง
แต่ว่ามันจะลึกข้างหลัง
ก็ประหยัดน้ำมันดีนะเนี่ย
1,400เหมือนกันใช่ไหม
ครับก็จะมีตัววัดค่าตัวเฉลี่ยค่าน้ำมันให้เหมือนกัน ครับเหมือนตัวโค้ดเหมือนกันครับตัวเฉลี่ยว่าเราขับไปเท่าไหร่ระยะทางที่เหลือน้ำมันในตัวเลยรถเหลือเท่าไหร่ ครับมีตัววัดค่าให้แต่ว่าการขับทุกครั้งเวลาเซ็ตแต่ละครั้งเนี่ยถ้าคนขับคนเดียวกันมันจะตั้งวัดค่าได้เพราะน้ำหนักเท้าเราจะเคยคนเคยขับเท่าไหร่ครับแต่คนมา
ใช่มันตามกัน
ขับแต่บางคนใหม่ขึ้นมาขับก็เหยียบอีกแบบนึงอ่ะคนละเรื่องไปอีกแบบนึงครับการสิ้นเปลือง
ต้องตั้งค่าใหม่
ขับต้องตั้งค่าใหม่ครับ ดูคันนี้ให้
บีมเอ้ย บีมเอาของในกระเป๋าแม่ลืมเลยเนี่ยตังค์อยู่นั่นเนี่ยนะ กระเป๋าตังค์ในแม่ในรถบีมเอาให้แม่ลูก มันไม่ได้ปิดนะ